คนเขาชอบเราเพราะอะไร แล้วคนเขาเห็นเราจากที่ไหน มันจะได้เอาไปขยี้ต่อไปขยายต่อได้ จริงๆ ไม่ว่าคุณจะทำงานในโรงงานไหนอ่ะคุณก็ควรจะไปสืบก่อนทั้งนั้นเลย ให้เธอพยายามเรียงเขาจะจัดอันดับ priority เรียงระดับความสำคัญว่าที่ไหนมาแรง ที่ไหนมาหนัก ที่ไหนมาช้ามาเบาก็พยายามทำเรื่องนี้ แต่จงยิงก็ต่อเมื่อคุณมีคอนเทนต์ที่ดี งานแบบไหนกันที่ที่จำเป็นต้องไปออกบูธอย่างเงี้ยค่ะหาให้เจอ เมื่อมันมีคอนเทนต์ที่ลงได้ทุกวันเสร็จหน้าที่ของคุณคืออะไร ก็คือถ้าคุณเป็นคนที่ชอบคอนเทนต์เรื่องการตลาด branding ธุรกิจ ไอ ที gadget ที่เล่าสนุกลุกนั่งสบายไม่น่าเบื่อไม่ต้องฟังแบบเร่ง speed ฝากติดตามช่องการตลาดการเตลิดไว้ด้วยนะคะ แอมอยากได้หนึ่งแสน sub บ้าง อยากได้โล่กับเขาบ้างค่ะ เห็นคนอื่นเขามีอยากมีบ้างค่ะ สวัสดีนะคะ อยู่กับแอมการตลาดการเตลิดอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะสำหรับในส่วนของตอนนี้นะคะก็มีคอมเมนต์นะคะมาเหมือนกันเป็นตอนที่แอมจะทำนะคะตอบจากคอมเมนต์นะก็คือเขาถามมาว่าเขาว่าเป็นโรงงานผลิตเสื้อผ้ากีฬานะคะเป็นโรงงานผลิตเสื้อผ้ากีฬาแล้วแบบงบประมาณไม่เยอะมากนะถ้าสมมติจะต้องทำการตลาดเนี่ยเออทำการตลาดยังไงดีเป็นแบบว่าร้านผลิตเสื้อผ้ากีฬาเลยเป็นโรงงานเลยนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะกด subscribe นะคะแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะจริงๆแล้วว่าถ้าคุณเป็นโรงงานไม่ว่าจะโรงงานอะไรก็ตามนะคะคือสามารถฟังได้หมดเลยนะขอแค่คุณอยู่ใน area โรงงานก็ได้เหมือนกันนะคะเราฟังกันเลยค่ะเรื่องแรกเลยนะคะแม่ๆก็คือต้องดูก่อนนะคะว่าลูกค้าเนี่ยมาจากไหนคือต้องทำการมันเหมือนกับต้องกลับไปคุยกับลูกค้าเก่าก่อนเธอพอเธอเป็นโรงงานเนี่ยฉันมั่นใจว่าเธอมีลูกค้าอยู่แล้วใช่ปะให้เธอกลับไปคุยกับลูกค้าของเธอแต่ละคนว่าพี่เอพี่เอรู้จักหนูจากไหน พี่บีพี่บีรู้จักหนูจากไหน ยังไม่พอนะคะถามด้วยว่ารู้จักจากไหนปุ๊บอะเราให้ถามด้วยว่าทำไมพี่ถึงเลือกมาผลิตกับหนูพี่แบบพอใจหนูในการผลิตแค่ไหนถามสามอย่างนี้เพราะว่าสามอย่างนี้แหละจะเป็นตัวตั้งต้นที่ทำให้คุณรู้ว่าอ๋อโอเคโดยส่วนมากเขารู้จักโรงงานของคุณเนี่ย search มาแล้วเจออ่ะอันนี้ยกตัวอย่างเขาคุณจะได้รู้ตัวคุณต้องไปพัฒนาที่ search ไงแล้วก็แล้วทำไมถึงเลือกเราเพราะว่าอ๋อเพราะว่าคุณภาพดีที่สุดในตลาดหรือว่าเพราะว่าเคยผลิตให้แบรนด์นี้จะได้รู้ตัวว่าเอาเรื่องนั้นอะมาขยี้เข้าใจ feel ไหมคะอย่างแอมเนี่ยเวลาแอมจะทำงานเนี่ยแอมก็จะถามลูกค้าตลอดถามแบบคนที่มา consult กับแอมก็จะถามว่าคุณพี่คุณพี่เห็นแอมจากไหนแอมจะเช็คแบบนี้คุณพี่รู้จักคลาสเรียนเรายังไงแอมก็จะเช็คพอแอมเช็คปุ๊บแอมทราบปุ๊บอะมันก็จะง่ายมากนะคะในการทำ communication เพราะว่าเรารู้ไงว่าคนเขาชอบเราเพราะอะไรแล้วคนเขาเห็นเราจากที่ไหนมันจะได้เอาไปขยี้ต่อไปขยายต่อได้ทีนี้สมมติว่าเขาตอบมาว่าโอเคเห็นมาจากเออ search Google เราเจอมาคุณก็รู้รู้รู้ตัวแล้วว่าโอเคจะได้ไปพัฒนาเว็บไซต์ใช่ไหมเน้นไปทำ เอส อี โอ เน้นไปทำ เอส อี เอ็ม หรือเขาบอกว่าเนี่ยเห็นจาก TikTok ก็เลยทักมาคุณจะได้รู้ตัวไงว่าอุ้ยเห็นจาก TikTok เนี่ยต้องทำคอนเทนต์ TikTok มากขึ้นนะหรือว่าไปทำแบบ info influ อะไรเงี้ยมากขึ้นหรืออย่างบางทีเขาอาจจะบอกว่ารู้จักจาก word of mouth คือปากต่อปากอ่ะถ้ารู้จักปากต่อปากคุณต้องเริ่มคิดแล้วว่าโอเคแปลว่าอาจจะต้องมาทำสื่อการตลาดมากขึ้นนะเพราะปากต่อปากมันอาจจะเหมือนกับเล็กเกินไปอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเอ๊ะเห็นคุณจากป้ายหรือเห็นคุณจากอะไรอันเนี้ยก็ต้องลองกลับไปสืบดูก่อนนะคะจริงๆไม่ว่าคุณจะทำงานในโรงงานไหนอ่ะคุณก็ควรจะไปสืบก่อนทั้งนั้นเลยโรงงานอะไรก็ได้มันสืบได้หมดนะฮะไปคุยเลยแบบพี่รู้จักจากอะไรเห็นจากอะไรนะฮะแล้วอย่างบางทีเรื่องพวกนี้นะคือมันต้องอาศัยการพูดคุยด้วยเว้ยมันไม่ใช่ว่าส่งแบบฟอร์มมาแล้วให้ติ๊ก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 อย่างเดียวนะมันต้องคุยกันนะมันต้องเมาส์กันว่าแบบเห็นจากไหนอะคะคุณพี่มัน ยังไงคือมันต้องคุยกันนะแล้วก็ค่อยๆเก็บเป็น Data ของเรา อย่างแอมในช่วงหลังๆเนี่ยนะคะคนที่ติดต่อมา consult กับแอมเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนดูจาก YouTube แอมก็รู้ตัวเลยว่าในแอมต้องโฟกัส YouTube มากขึ้นเนี่ยเข้าใจ feel หรือเปล่าครับไปเช็คก่อนนะว่ารู้จักเราจากไหนมากที่สุดค่ะ ทีนี้นะคะเมื่อเขารู้แล้วว่ารู้จักเราจากไหนเนี่ยคุณก็ต้องเริ่มคิดแล้วว่า พอคนรู้จักคุณเนี่ยจากสื่อไหนเนี่ยคุณก็ต้องเหมือนกับทำสื่อนั้นให้เยอะ และทำสื่ออื่นๆควบคู่ไปด้วย แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าคนรู้จักแอมจาก TikTok เป็นหลักเนี่ยแอมก็ต้องขยายไปทำ YouTube ไอ จี Facebook นั่นแปลว่าลูกค้าแอมได้แค่จาก TikTok ไงเธอเข้าใจปะต้องขยายไปทำที่อื่น แล้วก็ต้องโฟกัส TikTok เนี่ยให้หนักกว่าเดิมแอมแนะนำแบบนี้ให้แบ่งอัตราส่วนเลยเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้โฟกัสแพลตฟอร์มที่ลูกค้าเรามาเป็นหลัก เช่นลูกค้าเรามา ไอ จี ก็โฟกัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ไอ จี จากนั้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือให้แต่ละแพลตฟอร์มเขาหารกัน เช่นรองลงมาลูกค้ามาจาก Facebook Facebook เอาไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือ YouTube YouTube เอาไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือ TikTok ไอ จี X Twitter ได้หมด ให้เธอพยายามเรียงเขาจะจัดอันดับ priority เรียงระดับความสำคัญว่าที่ไหนมาแรงที่ไหนมาหนักที่ไหนมาช้ามาเบาก็พยายามทำเรื่องนี้ ทีนี้พอเราเริ่มเลือกแพลตฟอร์มได้แล้วใช่ไหมฮะก็ต้องกลับมาดูว่าเราคอนเทนต์จะเล่าเล่าเรื่องอะไรจำที่แอมบอกได้ใช่ไหมครับว่าถามก่อนว่าพี่ทำไมเลือกผลิตกับหนูพี่ชอบอะไรในการทำงานกับหนู พี่คิดว่าทำงานกับหนูพอใจไหมพอคุณถามคำถามเรื่องนี้เรื่อยๆคุณจะเจอคำตอบที่ว่าเขาเลือกผลิตเพราะว่าโรงงานคุณแบบยกตัวอย่างเช่นว่าเขาเลือกผลิตกับคุณเพราะว่าคุณเคยผลิตให้กับ Nike อย่างเงี้ยอ่ะเขาก็คุณก็รู้เลยว่าคุณต้องขยี้เรื่องนี้ไงคือไปเช็คดูจนเจอว่าคุณเด่นเรื่องอะไรคุณปังเรื่องอะไรทำไมเขาถึงตัดสินใจมาผลิตกับคุณหา decision maker ให้เจอว่าใครนะเป็นคนที่เป็นคนตัดสินใจหาคนนั้นให้เจอหาเหตุผลให้เจอว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจเลือกที่เราแล้วเอาเรื่องนั้นมาขยี้แบบเต็มที่เลยยกตัวอย่างเช่นอย่างแอมเนี่ยคนตัดสินใจมา consult กับแอมก็เพราะว่าแอมประสบการณ์เยอะแบบทำงานแบบหลากหลายแบรนด์มาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แอมมีเอเจนซี่การตลาดเป็นของตัวเองมันก็เลยดูมีหลักฐานใช่ไหมสิ่งที่แอมทำก็คือแอมก็ต้องขยี้บ่อยๆว่าแอมเปิดบริษัทนะแอมทำเอเจนซี่การตลาดนะแอมก็ขยี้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 เรื่องนี้ตลอดเวลาขยี้ว่ากูเปิดบริษัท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 ขยี้เรื่องนี้ตลอดเมื่อแอมขยี้เรื่องนี้ตลอดจนถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บมันฟินเลยมันจบเลยพอเข้าใจใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคุณก็ไปขยี้เลยเพราะว่าเครื่องจักรคุณปังใช่ไหมก็ขยี้เครื่องจักรขยี้ขยี้ขยี้เล่าเรื่องเครื่องจักรอยู่นั่นแหละเล่าทั้งวันเล่าทั้งคืนเล่าตลอดเวลาลูกค้าเราก็จะจะได้จำได้ว่าอ๋อโอเคคุณเก่งเรื่องนี้คุณปังเรื่องนี้แล้วเล่าในโซเชียลที่ควรต้องโฟกัสเป็นอัตราส่วนอย่างที่แอมบอกไปค่ะประเด็นต่อมานะฮะก็คือการแบบทำพวกโรงงานอะไรแบบนี้นะมันก็ต้องเก็บ lead นะหาลูกค้านะฮะซึ่งการหาลูกค้ามันก็มีทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ฝั่งออนไลน์เนี่ยแอมแนะนำว่าทำคอนเทนต์ดีๆเสร็จปุ๊บต้องยิง ad ด้วยค่ะคุณต้องเป็น business ต้องพึ่งพา ad เยอะนะฮะต้องยิง ad ไปหาหนทางเลยว่าจะยิง ad ได้ยังไงจะเอา ad มาใช้ตรงไหนแต่ต้องยิง ad ครับไปหาหนทางเลยนะคะอาจจะต้องไปเรียนเพิ่มเติมนะฮะแล้วถ้าลูกค้าคนอยู่ Facebook ใช่ไหมไปเรียนยิง ad Facebook เพิ่มมาลูกค้าอยู่ใน YouTube ไปเรียนยิง ad YouTube เพิ่มมาทำ material ให้ดีชิ้นงานให้สวยแล้วก็ ยิง ad ค่ะให้มาก เพราะอะไรเพราะว่าบางทีพอคุณเป็นโรงงานอะโรงงานกลุ่มลูกค้ามันไม่ใหญ่มากค่ะ มันไม่เหมือนคุณเปิดร้านอาหาร คุณเปิดร้านอาหารเนี่ยมัน mass ใช่ไหมฮะแต่ถ้าคุณเป็นโรงงานผลิตอาหารเนี่ยคุณต้องหาให้เจอว่าใครกันนะจะเป็นคนที่อยากจะผลิตอาหารกับคุณใช่ปะการยิงโฆษณายิง ad ก็เลยมีผลค่ะ แล้วมีผลมาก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 มีผลเยอะมีผลจึ้งมีผลแบบสุดๆไปเลยนะฮะก็อยากให้คุณเนี่ยลองไปศึกษาวิธีการนะแล้วก็ยิง ad แต่จงยิงก็ต่อเมื่อคุณมีคอนเทนต์ที่ดี คุณอาจจะต้องมีเว็บไซต์บริษัทที่ดีด้วยแล้วยิงเสร็จเพื่อให้คนกดดูเว็บไซต์อะไรแบบนี้นะคะจะช่วยได้เยอะเลยค่ะ อีกขาหนึ่งก็คือนอกจากการยิง ad ที่เป็นฝั่งออนไลน์ก็เป็นฝั่งออฟไลน์ด้วยใช่ไหมคะพวกธุรกิจที่เป็น บี ทู บี เป็นโรงงานนะมักจะต้องไปออกงานแฟร์เธอ อย่างฉันยกตัวอย่างตอนที่ฉันอัดอยู่เนี่ยตอนนี้เขาจัดงาน THAIFEX อยู่นะที่เอ่อ Impact ที่เมืองทองใช่ไหมคะงาน THAIFEX ก็เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดของเมืองไทยแล้วสำหรับงานงานแฟร์ด้านอาหารเขาก็จะมีบูธอาหารนั่นนู่นนี่มาออกกัน เพราะฉะนั้นคุณต้องไปหางานแฟร์ของคุณว่างานแฟร์เสื้อผ้ากีฬาต้องไปออกงานไหน งานแบบไหนกันที่ที่จำเป็นต้องไปออกบูธอย่างเงี้ยค่ะหาให้เจอข้อดีคืออะไรคืออย่างอย่างของแอมเนี่ยพอแอมเอ่อออกบูธแบบตามงานต่างๆนานาใช่ไหมครับสมมติว่ามันมีงานการตลาดเกิดขึ้นเนี่ยงานสัมมนาการตลาดเกิดขึ้นแอมไปออกบูธในงาน คนที่มาเดินในงานก็จะกลายเป็นคนที่สนใจเรื่องการตลาดใช่ปะแอมก็จะทำให้แอมได้ลูกค้าที่มันตรง target ไงตรง target ตรงกลุ่มเป้าหมาย คุณเองก็ต้องหาให้เจอว่างานแฟร์ที่เป็นออฟไลน์น่ะงานไหนดี แล้วตอนนี้มันมันเป็นช่วงจังหวะที่คนอ่ะชอบออกจากบ้านมากครับช่วงจังหวะของอีเวนต์คนชอบออกจากบ้านสุดๆเมื่อมันเป็นจังหวะแบบนั้นอ่ะก็เลยอยากให้คุณน่ะรู้ไว้เลยว่าเฮ้ยจงจงทำอย่างต่อเนื่องจงออกงานให้คนได้เจอคุณ เจอในอิริยาบถต่างๆ เจอในสถานที่ต่างๆ เจอในรูปแบบงานที่แตกต่างกันออกไป เอาตัวเองไปให้ได้เจอคนกันอันนี้จะดีมากๆนะคะถ้าคุณไปงานอาหารก็ออก THAIFEX อย่างมันจะมีถ้าเป็นเครื่องสำอางออกงานชื่อ Cosmoprof อย่างเงี้ยค่ะมันจะมีหลายงานมากๆที่เป็นอีเวนต์นะคะพยายามไปศึกษาไปดูค่ะว่าจะไปออกตรงไหนได้นะ อันนี้จะดีมากเลยค่ะประเด็นสุดท้ายนะคะที่คุณควรต้องทำก็คือเรื่องของเอ่อพวกอินฟลูเอนเซอร์นะคะการเป็นโรงงานนะไม่ว่าจะเป็นโรงงานเสื้อผ้ากีฬาโรงงานอะไรก็ตามเนี่ยอินฟลูเอนเซอร์จะช่วยคุณได้มากๆแอมยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเป็นโรงงานผลิตเสื้อผ้ากีฬาใช่ไหมคุณอาจจะต้องมาคิดแล้วว่าใครกันนะที่ต้องสั่งผลิตเสื้อผ้ากีฬาแอมยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าแอมเป็นบริษัทเออไซส์ใหญ่ที่อาจจะต้องเหมือนกับทำชุดวิ่งนะคะให้กับพนักงานที่บริษัท คุณต้องไปหาคนแบบเนี้ยให้เขาเป็น endorser เป็นอินฟลูเอนเซอร์ให้คุณ คุณอาจจะติดต่อแบบคนที่เปิดบริษัทแล้วมีพนักงานสามร้อยคนแล้วคุณก็บอกว่าเฮ้ยคุณจะขอจ้างนะให้ทำคอนเทนต์เรื่องนี้ แล้วก็เดี๋ยวคุณให้เสื้อผ้ากีฬาฟรีด้วยอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ทำออกเป็นคอนเทนต์ว่าเนี่ยคุณผลิตโรงงานผลิตเสื้อผ้าให้กับที่นี่อย่างเงี้ยมันเขาเรียกมันจะมีกรณีศึกษานะครับมี testimonial แล้วก็ผ่านกับสายตาของอินฟลูเอนเซอร์ใครสักคนหนึ่งก็ได้ต้องลองหา influ ดูค่ะแอมยกตัวอย่างนะเช่นอาจจะมีคนแบบแอมที่เป็นเจ้าของบริษัทด้วยแล้วก็เป็น influ ด้วยอย่างเงี้ยและแอมบอกโอเคแอมทำเสื้อผ้ากีฬาให้พนักงานร้อยคนอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นคอนเทนต์คุณอาจจะไปจ้างเสือร้องไห้ทำเออเสื้อผ้ากีฬาให้ทางบริษัทของเขาอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะฮะพอมาใช้อินฟลูเอนเซอร์ปุ๊บมันจะกลายเป็นมี case study แล้วคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจ้างง่ายมันทำไม่ได้แบบไม่ได้ยากเย็นจนเกินไปอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกถึงเข้าใจ process ในการทำนะฮะก็การใช้อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยก็จะดีมากๆเหมือนกันค่ะก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการโปรโมทนะคะอ่ะแถมให้อีกอันนึงนะฮะก็แนะนำว่าลองทำ personal branding ของเจ้าของโรงงานดูก็จะดีค่ะเวลาคุณทำโรงงานนะมันจะมีเรื่องที่คนทั่วไปไม่รู้ไม่เข้าใจหลายอย่างเช่นเครื่องจักรราคาสามสิบล้านผลิตเสื้อแบบนั้นผลิตเสื้อแบบนี้เสื้อคุณภาพดีโอ มันมีคอนเทนต์ลงได้ทุกวัน every day สุดๆ ลงได้ทุกวัน เมื่อมันมีคอนเทนต์ที่ลงได้ทุกวันเสร็จหน้าที่ของคุณคืออะไร ก็คือเล่าเรื่องให้คนฟังว่าเฮ้ยการทำโรงงานมันเป็นยังไง พาไปดูเครื่องจักรพาไปดูผ้าแต่ละแบบ เล่าเรื่อง knowledge know how พวกนี้ให้คนฟังนะฮะเวลาทำ personal branding ทำ branding บริษัทแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะ บางทีนะคุณต้องเข้าใจว่าธุรกิจโรงงานธุรกิจ บี ทู บี อ่ะบางทีเขาอาจจะไม่ได้ซื้อของคุณวันนั้น คือวันนี้แอมเห็นคลิปคุณนะเล่าเรื่องเครื่องจักรผลิตเสื้อผ้ากีฬาคุณตัวละ สามสิบ ล้านนะวันพรุ่งนี้แอมไม่ได้ไปสั่งผลิตงานคุณเลยนะ แต่ถ้าวันหนึ่งบริษัทแอมจะไป outing ต้องใช้เสื้อผ้ากีฬาคุณจะเป็นชื่อแรกที่แอมนึกถึงขึ้นมาค่ะคำถามคือคุณเป็นชื่อแรกไหม เป็น top of mind เป็นตัวตั้งต้นของความคิดของคนหรือเปล่า เมื่อวันที่เขาจะต้องผลิตอาหาร เมื่อวันที่เขาต้องผลิตเสื้อผ้ากีฬา คุณเป็นคนคนนั้นที่ทำให้เขารู้สึกได้ว่า โอเค นี่แหละ ผลิตกับคนนี้แหละ แต่มันไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ไม่ใช่มะรืนมันอาจจะเป็น ห้า เดือนจากนี้ เจ็ด เดือนจากนี้ แปด เดือนจากนี้หรือ หนึ่ง ปีจากนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ นี่แหละแม่แม่ไม่ว่าใครจะทำโรงงานแบบไหนนะก็สามารถเอาคลิปนี้ไปใช้ได้เหมือนกันนะฮะโดยเฉพาะถ้าคุณเป็นตอบทางตรงเนี่ยกับคนที่ทำโรงงานเสื้อผ้ากีฬาก็สามารถเอาไปใช้ได้นะคะ ใครที่มีคำถามอะไรแบบนี้นะ อย่าลืมนะคอมเมนต์มาได้นะคะแอมอ่านเองตอบเองทุกคอมเมนต์เลยค่ะ และแอมก็จะช่วยเลือกเมนต์ที่แอมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นคำถามที่น่าสนใจนะเอาเข้ามาตอบให้เอาเข้ามาเล่าให้นะคะจริงๆก็จะพยายามทำให้ได้ทุกคอนเทนต์ตามที่แอมทำไหวมากที่สุดในกำลังนะคะ ตอนนี้ก็พยายามเน้นตอบคำถามคนในช่องนะคะดีใจมากๆเลยเวลาที่คนคอมเมนต์ให้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ฟังมาถึงจุดนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามไลค์แชร์ Subscribe Channel ของแอมไปด้วยนะคะ อยากได้หนึ่งแสนมากเลยอ่ะทุกคนมาร่วมเดินทางไปพร้อมกันนะคะ แค่คุณเอานิ้วเล็กๆของคุณนะไปกด sub ให้แอมนั้นก็ดีใจมากแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยที่ติดตามกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ